ผ่านไปไกลๆผ่าน <chuckles> อีตาหมอนั่นเดินหลังค่อมอยู่ดีๆแม่อกผายไหล่ผึ่งขึ้นมาทันทีเลยอะโอ้ย ยาย เคยวิ่งตามผู้ชายไหมไม่ นั่นก็วิ่งเนี่ยในผู้ชายคนนี้จริงๆให้ดูจริงๆเลยนะเห็นไหม เขาไม่มีก้มหน้าก้มตาเขาวิ่งแบบลอยหน้าลอยตาดูดีหน้าตาดีด้วยนิชา มีหนวดด้วยอ่ะ หน้าขาวขาว มีหนวดเหมือนคนใต้เลยหน้าคมเข้ม ได้ พี่แก้วพามาดูผู้ชาย จับมาเลยค่ะไม่ ไม่ไม่ไม่พี่แก้วไม่เจ้าชู้ พี่แก้วมีแล้ว แก้วไม่เจ้าชู้นะ <chuckles> Move on พี่แก้วไม่เจ้าชู้นะแค่ดูเป็นอาหารเสริมแค่นั้นแหละอาหารเสริม ชายหนึ่งในดวงใจชายทั่วไปคือกำไรชีวิตบื้อ <laughs> ชายหนึ่งชายหนึ่งในดวงใจชายทั่วไปคือกำไรชีวิตบุ้ยบุ้ยอาหารตาเนาะ ผู้ชายคนนี้ก็ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่า ตัวไม่สูงไม่ใหญ่แต่ก็ แต่ก็ไม่เตี้ยมาก สูงประมาณร้อยหกสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบได้แต่เขาหุ่นดีเขาผอม ผอมแล้วก็เดินหลังตรงเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดูดี ยาย ยายเคยแอบ ส่องผู้ชายไหมโอ้ ก็ส่องอยู่นี่ก็เรียกว่าส่องนะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าส่องนะเนี่ย ก็มองแค่มองอะไรเขาจะมาสนใจอะไรเราเนาะ ถ้าเขาสนใจเราก็ไม่ทำอะไรไม่นี่เขาหรอก เราก็แค่ดูเฉยๆแหละเจริญหูเจริญตามันคัดเลือกได้เนาะ มันก็เลือกที่จะมองคนที่ อุ๊ย อุ๊ยสายรองเท้าหลุด <chuckles> ผูกเองเลย <chuckles> ผู้ชายคนนี้ เขามีเนื้อมีหนังแต่ว่าเขาผิวดีมาก ผิวขาวผิวขาวอมชมพูเลยผู้ชายคนนี้ อืมผู้ชายผิวดีเออผู้ชายผิวขาวอ่ะ บุ้ยสังเกตขนาดนั้นเลยเนาะนิชาก็ไม่เจ้าชู้แต่ดู เป็นวิตามิน ใช่ชายหนึ่งในชายหนึ่งคืออยู่ในใจชายทั่วไปคือกำไรชีวิต ให้คุยได้แอลเล่นๆนั่นแหละ แต่ถ้าไปแอลเลอะเทอะก็ไม่แน่นะอาจจะหวั่นไหวก็ได้ ดูผู้หญิงคนนั้นหุ่นดีดีแต่มันดึงกางเกงเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงมันจะดึงทำอะไร เนี่ยหุ่นดีมากเลยผู้หญิงคนนี้ โอ้ยเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเรายังมองแบบโอ้ย เบ้า หุ่นดีอ่ะ มาเดินวิจารณ์ เห็นไหม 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 คนเขารักกันเขาก็ต้องมาวิ่งด้วยกัน อันนี้ อันนี้แน่นอน <chuckles> แน่นอน แน่นอนและนอนแน่ บ่ได้ดอก คนเริ่มเยอะแล้ว ไปหาอะไรทานแป๊บนะคะ โอเคค่ะ ทานให้อร่อยนะนะคะ น้องนิชาจ๋า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก่อนไปขอกอดทีหนึ่งนะ กอดกอดกอด ปั่นจักรยานก็นี่นะ ปั่นจักรยานก็มีนะเนี่ย จักรยาน ป๋าบอล สุดท้ายก็เหลือผมคนเดียวเหรอ โอ้ย ก็ป๋าบอลไม่ยอมไปทำการบ้านเนาะ เขาก็มาแล้วเขาก็ไปนั่นแหละ เขาผ่านมาเขาก็ผ่านไปก็ดีแล้วไง คนเราก็มาทักทายกัน ใครก็จะมาเนาะ เขาก็มีงานมีการทำของแต่ละคนเนาะ หน้าที่ของแต่ละคนมันก็ โอ้ย ใส่กางเกงอะไรเหลือแต่เสื้อ ดู ใส่ <chuckles> ใส่ไปใส่มาเหลือแต่เสื้อ <chuckles> ใส่ไปใส่มาเหลือแต่เสื้อ โอ้ย กางเกงหาย กางเกงหดเข้ากลีบเมฆไปแล้ว แล้วก็ใครข้างบน